ก็วันนี้เรามีคอนเทนต์ที่ว่า ห้ามคิดลึกจัดทำโดยคุณทีมยืด อืม เราจะมานั่งวิเคราะห์แต่ละรูปไปด้วยกันเอาไหมมันจะลดเหลืองไว้อะ นี่จะไปรูปแรกแล้วนะ พี่ทีมยืด พี่ทีมยืดเว้ย <laughs> แล้วทำไมมันต้องมีรูตรงนั้นอ๋อซุกมือใส่ทิชชู่ อืม อ๋อ โอเค ได้ <laughs> โอเค สรุปก็คือมันคือตุ๊กตาซุกมือ หรือว่าตุ๊กตาเอาไว้ใส่ทิชชู่ใช่ไหมเนอะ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 นี่แค่รูปแรกนะเนี่ยไม่ได้ยืดไปรูปต่อไปเลยปะ เห็ด พี่มันจะไม่แดงจริงๆใช่ปะใช่ใช่ใช่มันคือเห็ด แต่ก็นะ มันกินได้ไหมอะถึงมันกินได้ผมก็ไม่กินทำไมคุณ คุณไม่ชอบกินเห็ดเหรอเน่ชอบกินเห็ดนะ เห็ดเกิดจากความเหงา
เหตุเกิดจากความเหงาติลีลิมลีนัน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 
โอเคไปไปไปภาพต่อไปภาพต่อไป ไก่ ไก่ตอนนี้ไม่ได้กลัวตัวเองคิดเรื่องเลยนะเว้ยทุกคนกลัวอย่างเดียวกลัว steam บินกลัวแค่นั้นจริงๆ <laughs> แสดงว่าตอนที่ไก่มันโดนถอนขนอะคือมันเป็นอย่างนี้จริงๆใช่ปะมันจะมีลูกอยู่สองลูกอย่างนี้ใช่ไหมผมก็เพิ่งเคยเห็นครับจริงเหรอ ไก่ ไร้ขน เฮ้ยจริงด้วยเอาไปอย่างนี้จริงด้วยอะของจริง <laughs> มีหน้าเราฝรั่งเรียกไก่ว่าคอก
Please give me cock.
โอเครูปต่อไป อ๋อมือกำลังจะเรื่องผัวหมาใช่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 ใครมันออกแบบเนี่ยคุณพี่มันคือหมามันคือหมาจำไว้นะทุกคนใครก็ตามที่เรียนสายกราฟิกนะพวกคุณฟังแน่นะอย่าหาทำหมาตัวนี้ชื่อดิกกี้ปะคุณเอออันนี้น่าจะชื่อน้องดิกกี้ <laughs> ชื่อน้องดิกกี้แหละใช่ใช่ใช่โอเคไปภาพต่อไปดีกว่า อ๋อไอเดียดีมากชอบชอบ low cost cosplay มีใครติดตามพี่ช้าบ้างบ้างในเนี้ยขอเมาส์นิดนึงเนี่ยนับถือใจเขามากเลยนะเห็นเพจเข้ามาเราๆแบบเกือบห้าหกปีแล้วมั้งแล้วเพจเขาอะแบบมีอัพคอนเทนต์เรื่อยๆอะแล้วมันเป็นการ low cost cosplay ที่แบบมาเรื่อยๆอะแล้วคือเขาก็สรรหามาได้ทุกๆวันทุกๆทางเขาสุดยอดมากทุกคนอย่าลืมไปติดตามเพจ low cost cosplay ค่าต่อไป อือหือ อืมอืมใช่ไหมแค่ปกหนังเองอะดอเปิดแอร์แป๊บร้อนเลยอะ พี่ถิมเยียดเอาอะไรมา <laughs> ฉันอะตอนแรกเลยนะไม่ได้โฟกัสตรงลูซิเฟอร์กับไดเนโลเน่ไปโฟกัสหนังที่อยู่ข้างๆลูซิเฟอร์ก่อน แล้วซึ่งแบบ ไอ้หนุ่มหนุ่มปะถามจริง <laughs>
No horny allowed.